สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะ Startup ไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับพี่โสพล โสพล สุภมังมี แห่ง Busy Busy นะ Busy มากๆ Rapid นะคะ แล้วก็แน่นอนจ้ะ อยู่กับน้องหมี Infinity Podcast เช่นเคยนะจ๊ะ แหม วีคนี้พี่เป็นไงบ้างคะ
อะไร <laughs> วีนี้ก็เฮ้ยดีแปลหนังสือจบไปแล้วเย้ เออจบสักที
เมาได้ยังว่าแบบว่าเรื่องอะไรแปลกี่หน้า แล้วก็อธิบายเล่าให้ผู้ฟังหน่อยได้ไหมว่าแบบเผื่อใครอยากเข้าสู่วงการหรือเผื่อใครแบบอยากรู้ว่าแบบการแปลหนังสือเนี่ยมันยากไหมต้องแบบเป๊ะๆทุกตัวหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยค่ะ ใช้เวลาเท่าไหร่
นานนะเอางี้ดีกว่าคือว่าเอาเริ่มตั้งแต่ process ตอนที่ทำงานเลยแล้วกันเพราะว่าอย่างที่เคยเล่าให้ฟังอะครับผมพยายามจะเข้าสู่วงการหนังสือแปลมานานละคือพยายามจะเข้ามาได้สักพักเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็ยังไม่เคยทำเนาะก็นี่แหละคือมันเป็นนิสัยของตัวเองที่ว่าอยากลองทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามเอาหัวบุญไปก่อน <laughs> ภาษาเหนือ <laughs> หัวแบบมุดไปก่อนอะไรเงี้ยครับคือเราไม่รู้หรอกว่ามันต้องทำยังไงผมก็ไม่รู้หรอกว่าการแปลหนังสือต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถามว่าผมอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเยอะไหมผมก็ปกติก็คืออ่านภาษาอังกฤษอยู่แล้วถ้าสมมติว่าเป็นหนังสือใหม่อะไรอย่างงี้นะก็จะซื้อหนังสือภาษาอังกฤษบน Kindle ก่อนแล้วก็เอามาอ่านคือด้วยความที่ว่าการอ่านอ่ะเราเข้าใจไงแต่ว่าพอแปลออกมาเป็นภาษาไทยอ่ะแปลออกมาเป็นภาษาคำเขียนหรือว่าในหนังสือจริงๆอ่ะมันไม่ได้ไหลออกมาเหมือนที่เราคิดอ่ะน้องหมีเข้าใจปะ ประโยคบางประโยคอ่ะคือแบบเราเข้าใจนะว่ามันเป็นคำแสลงเว้ยอารมณ์เหมือนคำแสลงที่ปกติเขาใช้กันและทีนี้เนี่ยมันจะแปลเป็นภาษาไทยตรงๆมันแปลไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับก็จะทำให้พอแปลเสร็จปุ๊บก็ต้องมานั่งอธิบายอีกว่าไอ้คำแสลงนั้นอ่ะมันหมายความว่าไงสิ่งที่คนเขียนต้องการจะสื่อคืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างท้าทายพอสมควรกับการแปลหนังสือเล่มแรกเนาะเพราะว่าอีกอย่างนึงคือมันอยู่ในช่วงที่ตอนนั้นที่รับงานมาคือช่วงเดือนสิงหากรกฎาคมปีที่แล้ว และที่แรกเนี่ยกะว่าน่าจะ2เดือน3เดือนก็น่าจะเสร็จอะไรเงี้ยไม่เกินตุลาก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะแต่ว่าพอดีพอดีจังหวะโควิดระบาดแล้วรอบไหนไม่รู้ละจะนับไม่ได้แล้วรอบไหนแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่โควิดระบาดพอดีแล้วก็ลูกสาวก็คือต้องกลับมาเรียนออนไลน์ที่บ้านอีกครั้งอะไรอย่างงี้ครับ พอต้องกลับมาเรียนออนไลน์ปุ๊บก็กลายเป็นว่าเอ้ยมันแปลหรือว่ามันทำงานได้ไม่เต็มที่คือผมก็ต้องทำงานทั้งเขียนเนาะในคอลัมน์และแปลหนังสือไปด้วยพร้อมๆกันคือที่แรกอะกะว่าอะระหว่างวันก็จะเขียนคอลัมน์อะไรเงี้ยครับกลางคืนก็จะแปลหนังสือระหว่างวันก็จะเขียนคอลัมน์กลางคืนก็จะแปลหนังสือ ก็จะทำแบบนี้ไปควบคู่กันไปเนาะแต่ว่าพอลูกสาวเรียนออนไลน์เราก็ต้องมานั่งเรียนด้วยอะไรอย่างนี้แต่ทีนี้เนี่ยเวลากลางวันมันก็เลยหายไปเวลาทำงานกลางวันของเราอะครับมันก็หายไปด้วยก็เลยล่าช้า มาค่อนข้างที่จะเยอะ อย่างเช่น ตอนแรกว่ากะว่าจะตุลาใช่ป่ะ แล้วทีแรกว่าเอ้ยตุลาก็น่าจะเสร็จ เอาไปเอามาแม่งแบบ เฮ้ยบอกกว่าเอ้ยอาจจะขอสิ้นปีอะไรอย่างงี้ธันวาก็ยังไม่เสร็จน้องหมี
อืม
คือแบบล่าก็คือตอนเนี้ยมามกราคือเพิ่งจบไปเมื่อต้นเดือนก็คือเมื่อประมาณวันที่5ที่6ที่ผ่านมาก็คือใช้เวลาประมาณ6เดือน6เดือนกว่า7เดือนอะ 7-8 เดือนอะอ๋อแปลหนังสือเล่มเดียวอะแล้วเรารู้สึกว่าโหแบบมันนานขนาดนี้เลยเหรอวะคืออันนี้แต่ว่าไม่รู้นะใน process ที่ว่าต่อไปในอนาคตที่เราจะแปลเนี่ยมันจะสั้นลงหรือเปล่าแต่ว่าก็นี่แหละครับประสบการณ์ครั้งแรกก็ถือว่าสนุกท้าทายแล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ดีมากๆในการที่แบบได้ลองแปลหนังสือเล่มหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นหนังสือที่ดีมากๆสำหรับคนที่ทำธุรกิจหรือว่าคนที่อยากเป็นผู้ประกอบการเนาะหนังสือชื่อว่า That Will Never Work ของ Mark Randolph เป็น CEO คนแรกของ Netflix นะครับผมก็เขาออกจาก Netflix ประมาณปี 2003 ประมาณนี้นะปี 2003 2002 2003 อะไรเงี้ยครับแล้วก็เพิ่งได้มาเขียนเรื่องราวของช่วงเวลาแรกๆที่เขาร่วมก่อตั้งบริษัทมากับ Reed Hastings เนาะในหนังสือคือมันมากเลยมันแบบโอ้โหมันหยดติ่งๆเลยอะคือแบบเราเห็นตั้งแต่กระบวนการของไอเดียที่มันเกิดขึ้นนะจากไอเดียเล็กๆที่มันแบบเฮ้ยแค่นี้เหรออะไรเงี้ยแล้วมันก็กลายเป็นความรู้สึกที่ว่าโหแม่งแบบคนเราพอมันจังหวะมันได้จริงๆนะแล้วมันก็ทุกอย่างมันแบบมันไปข้างหน้าเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีอุปสรรคมากมายที่เขาต้องฝ่าฟันมาความการที่แบบถูกปลดออกจาก CEO ของบริษัทอะไรอย่างนี้ก็แบบก็ท้าทายมากสำหรับเขาเองแล้วก็การที่แบบว่าต้องสู้กับความไม่เชื่อของขนาดภรรยาของตัวเองก็ไม่ได้เชื่อกับไอเดียนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับเขาต้องพยายามปั้นไอเดียไอเดียนึงอ่ะเพื่อให้มันเกิดขึ้นเป็นความจริงให้ได้แล้วเป็นหนังสือที่แบบสนุกมากแล้วก็เขาก็เขียนได้ดีมากด้วยก็เลยแปลแล้วก็คนแปลก็สนุกด้วยครับ ถือว่าสนุกมาก
นี่นะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามดูเนาะ จริงๆพี่โสพลออกหนังสือของตัวเองอะมาหลายเล่ม แต่เล่มนี้จะเป็นเล่มแรกที่เป็นหนังสือแปลในชีวิต
เล่มแปลเล่มแรกใช่ครับ
นะคะ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยอะแต่วันนี้มีหัวข้อที่แบบเราอยากจะคุยกัน แล้วก็คิดว่าไม่รู้นะ ส่วนตัวรู้สึกอินมากกับหัวข้อนี้นะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจเดี๋ยวฟังเพื่อนๆซาวเสียงว่าพอฟังแล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร วันนี้เราจะมาพูดอะไรกันคะพี่โสพล
มันมีช่วงเวลาหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นอย่างนี้แล้วก็ก็เลยแบบอยากจะลองมาแชร์กับเพื่อนๆดูว่าไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นกันไหมอะไรเงี้ยครับคือมันจะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าล้มเหลวอะไรเงี้ยครับคือรู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จเหมือนคล้ายๆกับคนอื่นๆเขาโอ้โหได้ดีไปหมดแล้วแต่ทำไมเรายังรู้สึกว่าเรายังล้มเหลวอยู่ที่เดิมอะไรประมาณนี้ก็มีช่วงหนึ่งนะตอนที่แบบเราอยู่ Microsoft หรือว่าอะไรเงี้ยครับคือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นเขาแบบได้ Master Degree กันไปแล้วแต่ผมยังกระจอกล็อกอยู่ที่บริษัทอะไรเงี้ยไม่ได้บอกว่างานมันแย่นะเพียงแต่แค่รู้สึกว่า เมื่อ compare กับคนอื่นแล้วอะไรเงี้ยครับคนอื่นเขาได้แบบ green card คนอื่นเขาได้ปริญญาโทคนอื่นเขาแบบไปเป็น manager แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมอย่างผมเองอะไรเงี้ยเราก็ยังเป็นพนักงานยังเป็น junior ยังเป็นอะไรอยู่เลยอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบทำไมเราถึงยังตามไม่ทันคนอื่นสักทีอะไรประมาณนี้มากกว่าก็เลยกลายเป็นความรู้สึกนี้ตอนที่ยังเพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆเนาะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีละแต่ว่าผมเชื่อว่าคนที่เพิ่งเริ่มทำงานหรือว่าคนที่ทำงานมาได้สักพักนึงอะน่าจะมีความรู้สึกนี้อยู่ในหัวบ้างเล็กน้อยน้องหมีเคยเป็นไหมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าน้องหมีเคยเป็นไหมต้องถามไปก่อน
เป็นคืออย่างนี้ก็มีความรู้สึกว่านะคะเป็นอีกมุมนึงก็แล้วกันคือเราอะมีความรู้สึกตลอดว่า คือด้วยส่วนตัวเองอะจะเป็นคนคิดที่ว่าตัวเองไม่เก่งเพราะนั้นมันจะเป็นพื้นฐานเชิงที่แบบไม่ค่อยบวก อยู่แล้วในแง่หนึ่งนะคะแล้วก็อะถ้าช่วงนี้เป็นคือเหมือนกับเราได้มาทำงานที่เรารู้สึกว่าโอ้โหมันแต่ละวันเนาะพี่เนาะผ่านไปเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ยบ่นกับตัวเองแล้วก็คนรอบข้างเล็กน้อยถึงปานกลางถึงเยอะไม่รู้แหละแล้วแต่เขาแต่ว่ามันจะมีอันนึงก็คือว่างานของเราอ่ะมันจะมีเรื่องของงานบริหารกับงานวิชาการเราก็รู้สึกว่าเพราะเราหมดอะทำงานบริหารมันจะมีอาจารย์แบบสองสายที่จะเป็นสายบริหารเนาะก็แบบทำตำแหน่งนู่นนี่นั่นกับสายวิชาการใช่ไหมที่ขึ้นผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์อะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคือหลายคนก็ทำทั้งสองอย่างได้ดีนะคะแต่เราอ่ะไม่สามารถทำทั้งสองอย่างได้คือเราอยากจะตีพิมพ์เราอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราได้แต่คิดว่าอยากอ่ะอันนี้ก็คือพูดแบบลับหลังกันว่าจริงๆหลาย
อืม อืม อืม
EP เนี่ยปกติเราจะนัดอัด 4 ทุ่มเนาะเอาแบบช่วงที่ทุกคนเหมือนจะว่างแต่พี่โสพลถ้าจับได้ก็คือว่าหลายครั้งอ่ะเราเองจะยังอยู่ที่คณะอยู่เลย
อืม
4 ทุ่มอะไรเงี้ย
ใช่
ซึ่งแบบอันนี้ก็คือพูดตามตรงว่าเราก็ไม่ได้ชอบวิถีชีวิตแบบนี้อ่ะแต่โอเคทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็คือพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะเกิดความอย่างนี้เหมือนกันเฮ้ยคนอื่นเขาไปไหนตัวไหนแหละอะไรอย่างเงี้ยก้าวหน้าทางวิชาการช้าแล้วแบบมันก็มีการบีบเงื่อนไขด้วยเวลายกตัวอย่างเช่นแบบสมมุติว่าเดี๋ยวถ้าพ้นช่วงนี้ไปอ่ะเขาจะเปลี่ยนกฎการขอตำแหน่งวิชาการอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่างานของเราเนี่ยมันก็ยังเหมือนกับส่วนตัวนะที่ถ้าส่งไปตอนนี้กลัวจะไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าให้รอไปถึงช่วงนั้นน่ะ
อืม อืม
เราก็ต้องเปลี่ยนเกณฑ์ใหม่ก็คือเราก็ต้องไปตีพิมพ์ที่อื่นคือเกณฑ์เดิมแบบมันก็ใช้ไม่ได้มันก็ยิ่งทำให้เราแบบกดดันกดทับแล้วก็แบบดูซิเห็นแบบคนที่ในที่ทำงานเดียวกันอะไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์อะเรายังรู้สึกแบบเฮ้ยมันก็จะพูดว่าอิจฉาก็แปลกนะแต่เหมือนว่าทำไมแบบเหมือนเราทำไปเพื่ออะไรใช้คำนี้แล้วกันเหมือนกำลังทำงานที่เป็นหนูติดจั่นแล้วแบบไม่ได้ผลใช่มันก็เลยกลายเป็นว่าหนึ่งคนอื่นโอ้โหเขาไปไหนต่อไหนละในเรื่องงานเราเป็นแล้วก็ตอนที่เรียนปริญญาเอกอะเป็นอีกพี่เพราะว่ากว่าจะเรียนจบมันคือแก่งักนึกออกไหมหัวงอกอะไรอย่างงี้กันแบบส่วนตัวเราจบปริญญาเอกตอน29ซึ่งก็ถือว่าหลายคนจะบอกโอ้เด็กเราก็ว่าไม่เด็กคือถ้าเด็กเนี่ย26อย่างเงี้ยเด็กแต่29คือเป็น
อืม อืมอืม อืมอืม อืม
เราก็มองว่าเป็นแบบเฉยๆกลางๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็แต่ว่า29พี่ต้องนึกว่าหลายคนน่ะมันก็เป็น manager คือเห็น career path แล้วว่าแบบพี่นึกออกไหมแล้วเรายังเรียนหนังสืออยู่โอ้โหมันรู้สึกนะ
อืม
โอ้ยเพื่อนไปไหนต่อไหนละแต่เราก็ไม่ได้เลือกวิถีคือเรารู้ว่าไม่ได้เลือกวิถีชีวิตเดียวกับเขาแต่มันความรู้สึกนี้ความรู้สึกง่อยความรู้สึกที่ยังหาเงินเองไม่ได้เลยอะยังต้องแบบรอแบบรับเงินจากรัฐบาลอะไรเงี้ยโอเค
อืม เออ <laughs> เราเหมือน
<chuckles>
รู้สึกว่าแบบชีวิตแบบเขาเรียกว่าไงอะเราเห็นชัดๆเลยว่าชีวิตเรามันแบบง่อยเปี้ยมาไม่แดกอะไรเงี้ย
ง่อยเปี้ยง่อยเปี้ย
เอ อคือแบบแตกต่างจากคนอื่นคืออย่างนี้ดีกว่าผมอยากถามน้องหมีว่าน้องหมีคิดว่าโซเชียลมีเดียทำให้สิ่งเหล่านี้
<chuckles>
amplify ขึ้นไหมหมายถึงแบบมีทำให้มันขยายชัดเจนมากขึ้นไหมหรือเปล่าอันนี้ส่วนตัวนะผมคิดว่ามีส่วน
อืม คือมีส่วนแต่ว่าเราว่าปัญหานะเอาจากงานวิจัยแล้วกันที่แบบเห็นก็คือล่าสุดที่ใครติดตามตัวเองคือ Facebook นี่คือมีเรื่องมีราวอะไรเยอะมากหลังๆ Instagram ว่าสั้นเนาะคืออันนี้ก็จะเชื่อมโยงประเด็นเนี้ยค่ะบอกว่าเขาบอกเด็กเนี่ยแปลกนะโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงด้วยนะแบบผู้หญิงวัยแบบวัยกำลังสาวอะไรวัยทีนที่จะแบบมีความเครียดก็คือเกิดจากการเปรียบเทียบทีนี้พี่โสพลพูดถูกเลยตอนแรกโซเชียลมีเดียแรกๆถ้าพี่จำได้แล้วเราจำได้คือที่5
อืม
High Five หรือย้อนไปกว่านั้น ICQ ไม่เท่าไหร่ High Five เอ่ย Facebook ใหม่ๆคือมันจะมีเรื่องข่าวเรื่องดาราเรื่องคนอื่นมันยังไม่เยอะเนาะมันเป็นเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กคือเพื่อนเราอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มเปรียบเทียบคนกันเองก่อนคนใน
อืม
circle แล้วก็ outer circle ไปอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังเป็นคนที่พูดตรงๆนะเริ่มต้นคือเริ่มจากเพื่อนเราเพื่อนของเพื่อนแต่ตอนนี้คุณกำลังเปรียบเทียบกับคนทั้งโลกวัยรุ่นทั้งโลกดาราคือแบบใครก็ไม่รู้เป็นคนใช้งานแบบ2
อืม อืม
billion 3 billion คนแบบ
อืม
เท่านั้นนะพี่นี่พูดตามตรงมันก็ยิ่งความรู้สึกแย่หรือว่าความสะกิดใจอ่ะเราคิดว่ามันมีเยอะอ่ะ
มันมากขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมคือ
ใช่
มันหยุดไม่ได้ที่จะคือจะมันหยุดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบกับคนอื่นพอเปิดเข้าไปปุ๊บคือยังไงมันก็ต้องเห็นนะอาจจะไม่ใช่เพื่อนเราคือถ้าสมมติเราไปติดตาม Instagram ยิ่งคือ Instagram นี่ยิ่งแล้วใหญ่นะเพราะว่าพอเราไปติดตามเราติดตามแบบพวกแบบดาราเซเลบอะไรพวกนี้ใช่ปะเราจะรู้สึกว่าโอ้แม่งชีวิตโคตรดีเลยว่ะตอนนี้แม่งแบบ
<chuckles>
อยู่บนเรือยอชต์อะไรอย่างเงี้ยที่ทะเลนั่ง hang out กันกินอะไรบาร์บีคิวอะไรเงี้ยใช่ปะแบบโอ้โหแบบเปิดเพลงเต้นกันนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าทำไมกูยังแบบนั่งทำงานงกๆอยู่เออแบบอะไรวะเอออะไรประมาณเนี้ยมันทำให้ความรู้สึกแบบชัดเจนมากว่าชีวิตของเขาดีกว่าของเรามากคืออันนี้โลกของวัตถุอะไรอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าแน่นอนว่าสภาพจิตใจหรือว่าอะไรเงี้ยเราไม่ได้พูดถึงเนาะเราพูดถึงว่าสิ่งที่มันเห็นสิ่งที่มันเป็นอะไรที่จับต้องได้อะไรเงี้ยครับแบบเขามีรถที่ดีมีบ้านที่ใหญ่กว่าหรือว่าแบบมีครอบครัวที่ดูมีความสุขจังเลยอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
คือมันอดไม่ได้นะที่จะเปรียบเทียบอะถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าอะงั้นกูไม่ตามเซเลบละมาดู ข่าวก็ได้มาดูแบบโซเชียลมีเดียอย่างทาง Facebook บ้างก็จะมีพวกแบบอายุน้อยร้อยล้าน
<chuckles>
มีพวกอะไรอะ
เออ
พวกคนที่แบบทำประสบความสำเร็จอะท็อปจิรายุที่แบบอายุ20กว่าที่แบบว่าแม่งแบบตอนนี้มีเงินแบบเป็น billionaire คือเจ้าของ Flash อะไรเงี้ยที่แบบว่าโหแบบเริ่มต้นนิดๆหน่อยๆคือแบบเป็นจากคนที่แบบเป็นชาวเขาอะไรเงี้ยก็มาเป็น CEO เป็นยูนิคอร์นอะไรใช่ป่ะเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาทำได้ยังไงวะชีวิตเขาทำไมดีจังเลยอย่างเงี้ยแล้วเราแบบโหเราไปแกะสูตรความรวยของเขาทุกอย่างเลยเรานั่งฟังพอดแคสต์ทุกวันเลยแต่ว่าแบบเฮ้ยทำไมมันยังเรายังอยู่ที่เดิมอยู่อะไรเงี้ยใช่ป่ะมัน
อืม
อดไม่ได้นะที่จะคิดแบบเนี้ยเพราะว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันแม่งแบบเราแกะสูตรคนรวยเราพยายามแกะสูตรคนรวยเราพยายามแกะว่าแบบเขาแบบมี mindset ยังไงหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ากลายว่าเราลืมถามตัวเองจริงๆอะน้องมีว่าอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องการแล้วจริงๆเหรออะไรเงี้ยเชื่อไหม
อืม
เรามัวแต่ไปวิ่งตามสิ่งที่ สังคมบอกว่านี่คือ standard นี่คือมาตรฐานที่แบบคุณควรจะรวยขนาดนี้คุณอายุเท่านี้ใช่ไหมคุณควรจะรวยขนาดนี้นะอะไรประมาณเนี้ยคุณอายุเท่านี้คุณควรจะเป็น manager นะคุณอายุเท่านี้คุณควรจะเป็นแบบ senior แล้วนะอะไรเงี้ยครับมันกลายเป็นว่าพอมันมีบรรทัดหรือว่ามันมีไอ้ขีดเส้นไว้แบบเนี้ยตาม standard ของสังคมหรือว่าของคนที่เราได้เห็นอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไปไม่ถึงสักทีทำไมเราพยายามเดินขนาดนี้แล้วมันยังไปไม่ถึงเส้นที่เขาวาดไว้สักทีวะอันนี้คือด้านหนึ่งนะแต่ว่าบางคนก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งเลยคือแบบว่าเฮ้ยถึงแล้วแต่ว่าตัวเองกลับไม่พอใจกลับรู้สึกว่าแบบกูยังล้มเหลวอยู่ดีอะไรเงี้ยครับถึงแม้ว่าตัวเองจะแบบมีประสบความสำเร็จบ้างแล้วเนาะอันนี้คืออาจจะเป็นอีกด้านนึงก็คือ
อืม
imposter syndrome ใช่ป่ะ imposter syndrome ก็คือความคิดที่ตัวเองว่าคิดว่าตัวเองไม่เก่งอะไรเงี้ยทั้งๆที่ตัวเองมีประสบความสำเร็จบ้างละแต่ว่านั่นเป็นแค่แนวคิดแต่ในส่วนที่คนที่แบบย้ำๆตัวเองว่าตัวเองแบบรู้สึกล้มเหลวอะไรเงี้ยครับมันมีสิ่งที่เรียกว่า ผมไปหามาเนาะชื่อว่ากับดักชีวิตที่คิดว่าตัวเองกำลังล้มเหลว failure life trap ก็คือมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนจริงๆนะเพราะว่าผมไปถามเพื่อนเนาะผมถามแฟนตัวเองด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตเนี่ยเพราะว่าในสมัยเด็กอะครับตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่เนี่ยเรามักจะถูก compare อันนี้คือเขาบอกว่ามันเป็นรากมาจากตรงที่เราอยู่เป็นเด็กเลยนะคือมีพ่อแม่ที่แบบชอบวิพากษ์วิจารณ์
อืม
ตัวเองอยู่เสมออะไรเงี้ยคอยตำหนิคือด้วยความรักอาจจะบอกว่าด้วยความรักแน่นอนว่าอ่ะพ่อแม่เราตำหนิด้วยความรักพ่อแม่เราติเตือนด้วยความรักแต่ว่าพอมันกลายเป็นสิ่งที่ทำอยู่ทุกๆวันโดยที่เฮ้ยลองดูลูกบ้านนั้นสิอะไรเงี้ยเขาไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยลองดูพี่ชายคนนั้นสิพี่ชายข้างบ้านสิเขาเรียนเป็นหมอแล้วนะเนี่ยอะไรเงี้ยแบบโอ้โหจบมามีหน้ามีตาพ่อแม่เขา แบบเชิดหน้าชูตาได้อะไรเงี้ยคือมันกลายเป็นว่าตัวเองอ่ะถูก compare กับคนอื่นโดยตลอด บางคนอาจจะมีพี่น้องหลายคนเนาะบางคนอาจจะมีพี่น้องหลายคนมีแบบอาจจะมีพี่ที่ฉลาดอาจจะมีน้องที่เก่งเรื่องกีฬาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตัวเองก็คือแบบคนกลางๆคือเราเป็นมนุษย์กลางๆอะน้องหมีไอ้คนที่แบบเป็นมนุษย์กลางๆนี่แหละมันจะซวยเอาคือว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่ว่ากูจะไปซ้ายก็ไม่ดีกูจะไปขวาก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับมันกลายแบบจะเรียนก็เรียนไม่สุดจะไปกีฬาก็ไม่เด่นสักทีอะไรเงี้ยครับมันเหมือนว่าพยายามไปอ่ะมันก็ยังจะ
อืม
fail อยู่ดีคือพยายามไปมันก็ยังจะล้มเหลวอยู่ดีมันก็เลยกลายเป็นอารมณ์ประมาณนี้น้องหมีมันก็เลยกลายเป็นว่าความรู้สึกที่ว่างั้นกูไม่พยายามดีกว่าไม่ได้หมายความว่าไม่พยายามที่จะเอาชีวิตรอดนะแต่ว่าไม่พยายามที่จะเสี่ยงเพื่อที่จะให้ตัวเองจะได้ไม่ต้องล้มเหลวอย่างนี้
โอ้โห
เหมือนคล้ายว่า เหมือนคล้ายว่าเรารู้สึกว่าเราติดอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าเราพยายามจะย้ำกับตัวเองไงคือแบบเฮ้ยไม่เอาดีกว่าทำก็ถูกวิจารณ์ทำก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ทำก็รู้สึกว่ามันน่าจะล้มเหลวอะไรเงี้ยเราก็เลยอยู่แบบเนี้ย safe zone ก็คือว่าอ่ะไปเราก็จะ safe ตรงอยู่กลางๆไปเพื่อที่จะอ่ะทำงานก่อนทำงานที่มันโอเคแบบอ่ะพอมีตำแหน่งเปิดว่างแทนที่จะสมัครเพื่อที่จะเลื่อนขั้นใช่ป่ะก็ อาจจะคราวหน้าแล้วกันอะไรเงี้ยหรือไม่ก็บางทีแบบเจ้านายถึงขั้นที่แบบว่าเจ้านายแบบมา offer งานอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าผมอาจจะยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยครับผมก็คือมันเหมือนคล้ายๆกับว่าตัวเองอ่ะติดหล่มอยู่ตรงเนี้ยเพราะตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไม่กล้าที่จะก้าวออกไปกับความพยายามที่จะไม่อยากจะล้มเหลวตรงเนี้ยก็คือแบบมันเป็นกับดักของความคิดของตัวเองอะว่าเรารู้สึกเป็นแบบเนี้ยเราเป็นคนกลางๆที่ไม่สามารถที่จะไปไหนได้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าไอ้
อืม
มันมีอยู่2อย่างที่มันมีอยู่2สาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกล้มเหลวเนี่ยก็คือ1ที่พูดไปก็คือเรื่อง imposter syndrome ใช่ป่ะอันนี้คือแบบคุณเก่งนะแต่ว่าคุณก็ยังคิดว่าตัวเองไม่เก่งแต่ว่าอันนี้มันเป็นการปรับ mindset เนาะมันสามารถที่จะปรับได้อันนี้ไม่ยาก imposter syndrome เนี่ยปรับได้แต่ว่าไอ้ตัวหลีกเลี่ยงที่จะไม่ล้มเหลวเนี่ย avoidance อันนี้ครับปรับยากเพราะว่ามันเป็นการปรับพฤติกรรมแล้วก็เป็นการปรับการกระทำที่จะต้องลงมือด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าสิ่งที่คนที่อยู่ใน avoidance เนี่ยส่วนใหญ่จะเยอะด้วยนะครับผมก็สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าทำได้เนาะก็คือเริ่มท้าทายตัวเองทีละนิดคือแบบว่าเขาบอกว่า success เป็นแบบ mini success อะครับ micro success อะไรเงี้ยเป็นเหมือนเฮ้ยแบบทำงานแบบเล็กๆให้มันแบบให้มัน success แบบเป็นติดๆกันนะน้องหมีเพื่อที่จะสร้าง confidence ว่าสร้างความมั่นใจให้ตัวเองว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยสามารถที่จะทำงานให้สำเร็จได้นะสร้างความคิดที่ว่า ฉันก็ไม่ได้แย่นี่อะไรเงี้ยครับผมแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นเนาะต้องหารากตัวเองให้เจอก่อนนะว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรว่า ก่อนหน้านี้ตอนที่เราเป็นเด็กอะเราเคยเจออะไรมาบ้างและต้องเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่เราโดน treat โดนปฏิบัติโดยที่ไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ความผิดของเราต้องเข้าใจก่อนว่าต้องเข้าใจก่อนว่าอันนี้มันไม่ใช่ความผิดของเราแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำได้มันไปแก้ไขอดีตไม่ได้ใช่ป่ะเราต้องทำอะไรต่อก็คืออ่ะ ลอง ท้าทายตัวเองดูแทนที่จะหลีกเลี่ยงใช่ไหมก็พาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถที่จะลองทำอะไรเล็กๆอาจจะแบบลองทำโปรเจกต์เล็กๆในบริษัทหรือว่าเราจะเวลามีหัวหน้ามี ความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆมาที่เราพอคิดว่าเราจะทำได้เนี่ยครับก็ลองไปคือถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้จะสูญเสียหรือว่ามันไม่ได้เสียหายทำให้บริษัทเจ๊งหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็ลองทำดูแล้วก็ค่อยๆทำไปโดยที่สร้าง confidence ขึ้นมาทีละนิดอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือพยายามนำเป้าหมายของชีวิตให้กลับมานั่งดูอีกครั้งก็คือว่าแรงบันดาลใจต่างๆความสามารถที่คุณมีคือผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะไม่ว่าจะกลางขนาดไหนนะก็จะมีความสามารถของตัวเองเว้ยไม่ว่า จะทำอะไรได้หรือไม่ได้เนี่ยครับคือทุกคนมันจะมีส่วนที่แบบดีอ่ะสำหรับตัวเองแล้วอะครับคือว่าอ่ะคุณอาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่าเก่งภาษาอังกฤษมากแต่คุณอาจจะเก่งเรื่องการทำบัญชีคือคุณอาจจะเก่งเรื่องตัวเลขคุณถ้าสมมติว่าคุณไม่เก่งเรื่องตัวเลขคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันเก่งเรื่องการแบบเข้าใจคนอื่นในการที่เป็นเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยครับคือแบบทุกคนมันจะมีข้อดีของตัวเองอะหยิบข้อดีเหล่านี้ครับมาพยายามใช้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ลองถามตัวเองว่าอะไรกันแน่คือสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตเนี่ยครับผมแน่นอนว่าอาจจะทำให้งานของคุณเปลี่ยนหรือว่าคุณต้องแบบหยุดทำงานหรือว่าจะไปทำ pursue ชีวิตเส้นทางอื่นอะไรเงี้ยแน่นอนมันเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้คุณแบบสามารถที่จะหลุดออกมาจากความคิดกับดักตรงนั้นได้ครับก็คุ้มค่าก็อีกอย่างนึงก็คือแบบวางแผนเปลี่ยนแปลงวางแผนเพื่อจะไปถึงเป้าหมายครับการเปลี่ยนแปลงแบบชั่วข้ามคืนอ่ะผมเชื่อว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้อันนี้ผมเชื่อนะแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงทีละนิดน้องหมีได้อ่าน Atomic Habits ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค Atomic Habits เนาะแน่นอนว่าเราเห็นว่าไอ้ habit stacking อะไรพวกเนี้ยเทคนิคที่ค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมของเราทีละนิดเพื่อที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายของตัวเองได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงแบบโหวันนี้พรุ่งนี้ฉันจะตื่นขึ้นมาแบบวิ่งมาราธอนอะไรเงี้ยเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำได้คือการเปลี่ยนแปลงข้อที่4ที่ผมเขียนมาก็คือแบบความเสี่ยงเนาะพยายามเสี่ยงบ้างเสี่ยงที่จะล้มเหลวบ้างคือเสี่ยงเหมือนอารมณ์ไม่ได้หมายความว่าเสี่ยงเพื่อที่จะให้ตัวเองล้มเหลวนะแต่ว่าเสี่ยงเพื่อที่ว่าจะให้โอกาสในตัวเองประสบความสำเร็จเข้าใจไหมครับคือพอเราไม่เสี่ยงเนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จคือความล้มเหลวมันไม่ใช่ด้านตรงข้ามของความสำเร็จนะสำหรับผมผมรู้สึกว่าความล้มเหลวเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ คือว่าเราไม่สามารถที่จะไปถึงความสำเร็จได้ถ้าไม่ผ่านความล้มเหลวไปก่อนอะไรเงี้ยครับคือถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าล้มเหลวแล้วเราจะไม่มีความประสบความสำเร็จอันนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นความคิดที่ผิดแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราคิดว่า การไปสู่ประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรเงี้ยครับมันเป็นเส้นเนาะ เราจะไปถึงปลายทางได้เราก็ต้องมีระหว่างทางมันก็ต้องมีเส้นของ failure บ้าง success บ้าง failure บ้าง success บ้าง การไปถึงเป้าหมายการประสบความสำเร็จไม่ใช่เส้นตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะคิดว่าความล้มเหลวเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่เราจะต้องเผชิญหน้าอยู่ดีความล้มเหลวเนาะนั่นแหละครับก็อันนี้คือสิ่งที่ผมผ่านมาแล้วผมก็รู้สึกว่าสมัยก่อนทำไมถึงคิดไม่ได้อย่างนี้อะไรเงี้ยครับก็ตอนนั้นก็จมปลักอยู่นานเหมือนกันคือจังหวะนั้นอ่ะเป็น imposter syndrome ชัวร์ๆแบบ 100% คือลืมต้องคิดเลยนะว่าเฮ้ยกูอยู่ใน Microsoft กูแบบเป็นพนักงานเป็นเด็กอินเตอร์ที่แบบมาเรียนหนังสืออยู่ที่นี่ ถือว่าแบบไม่กูก็ประสบความสำเร็จแล้วเปล่าวะอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าเราไม่ได้คิดอย่างนั้นไงเรามัวแต่ไปดูว่าเฮ้ยคนอื่นมีอะไรวะอะไรแบบคนอื่นแบบทำนู่นทำนี่ได้แล้วแต่ทำไมฉันยังทำไม่ได้อะไรเงี้ยมีบ้านละมีรถละอะไรประมาณเนี้ยคือแบบมัวแต่ไปโฟกัสที่คนอื่นแล้วก็ลืมดูตัวเองว่าเฮ้ยเราก็ success ในระดับที่เฮ้ยน่าภูมิใจแล้วนะอะไรเงี้ยครับบางทีก็อันนี้เราต้องหันกลับมาดูตัวเองด้วยบางทีเราก็ success แล้วจริงๆ
เอาล่ะก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็น EP ที่แบบทุกท่านฟังเสร็จแล้วเหมือนเรานะเราเองก็กลับไปทบทวนคือบางทีอ่ะเนี่ยเป็นข้อเสียเราเลยนี่ฟังจากพี่โสพลคือหนึ่งคือแบบคิดในเชิงแบบเอ้ยเราไม่เก่งเราไม่เก่งตลอดเวลาสุดท้ายอันนี้พูดตรงนะท่านคิดไปคิดมาเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไม่เก่งเข้าไปจริงๆ
อันนี้เขาเรียกว่า self fulfilling นะ self fulfilling prophecy ก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่ายิ่งเราคิดว่าเราไม่เก่งอ่ะเราจะยิ่งไม่เก่งคือถ้ายิ่งเราติดอยู่ในความคิดเนี้ยมันจะกลายเป็นว่าเราจะกลายเป็นคนไม่เก่งจริงๆน้องหมี
เป็นเลยพี่อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆคือในรอบอันจริงๆเกิดเหตุการณ์เกิดเนี่ยปี
เออ
2021 กับตัวเองคือถึง EP นี้ถึงค่อนข้างอินค่ะว่าเหมือนมีเรื่องเรื่องนึงที่ทำให้ไม่เซลเลยเกี่ยวกับเรื่องงานวิชาการแล้วพอโดนคำสั่งให้เขียนงานวิชาการชิ้นใหม่อันนี้เป็นแบบการขอร้องผู้ใหญ่ขอร้องให้เขียนอะไรเงี้ยเขียนให้หน่อยหนังสือร่วมเล่มอะไรเงี้ยพอเขียนนะกลายว่าเราไม่เซลพี่แบบคือคิดไปแล้วไงว่าตัวเองไม่เก่งต้องไปถามผู้ใหญ่ตลอดเวลาเป็นยังไงบ้างคะคือถามจนน่าเบื่อว่าแบบงานโอเคไหมแบบมันไม่ห่วยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้มาก่อนแล้วรู้สึกว่าถ้าเป็นนานๆนะพี่มันจะไปหมดเลยคือคนเราจะ
อืม อืม อืม
ได้ไม่ได้นะหนึ่งอาจารย์อะส่วนตัวอาจารย์ของเราเคยบอกว่ามันไม่ได้อยู่ที่ความเก่งแล้วเขาก็ชี้มาที่หัวมันอยู่ที่นี่
อืม
ก็คือ mindset จบดังนั้นคือความเก่งไม่เก่งมันไม่ได้ช่วยแบบว่าอะไรเลยอะตราบใดที่แบบเหมือนกับ mindset ของคุณมันคิดเป็นในเชิงลบหรืออะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ประการถัดไปคืออันเนี้ยมันก็น่าตลกดีคือคนเก่งหลายคนพอแบบคิดว่าตัวเองไม่เก่งมันก็ดาวลงไปจริงๆเนาะกับอีกคนที่แบบว่าไม่ได้เก่งอะแต่ว่ามั่นใจอะไรเงี้ยก็คือแบบ
อืม อืม
อ่ะแต่อย่างน้อยนะต่อให้ทุกคนก็จะรู้ว่าสมมตินะในจุดหนึ่งที่แบบว่าไม่เก่งแต่มั่นใจแล้วคิดว่าเก่งคนส่วนหนึ่งอาจจะรู้ว่าโอ้นี่บูลชิตแต่เราเชื่อว่าเขาจะไปได้ดีกว่าจุดที่เขาควรจะเป็นในพื้นฐานอะพี่นึกออกไหม
อืม อืม
มันก็เลยทำให้เป็นส่งผลดีต่อเขาส่วนไอ้อีกคนหนึ่งที่เก่งแล้วแบบมัวแต่โอ้อย่างนี้ก็จะแบบมันน่าเสียดายในโอกาสโอเคทุกท่านมันคิดได้นะอันนี้เพราะว่าเราเป็นเราก็บอกทุกท่านเลยมันคิดได้ว่าตัวเองห่วยนู่นนี่นั่นแต่ถึงจุดหนึ่งอะเราต้องสู้อะคือถ้าเราแม้แต่ตัวเราเองอะดูถูกเราอะไม่มีใครจะฉุดเราขึ้นไปได้อีกแล้วนี่พูดจากใจเลยต่อให้คนแบบเป็นร้อยเป็นพันคนที่เราสนิทคนที่เราเคารพคนที่เราคิดว่าเขาเก่งชมเราอะแต่ถ้าท่านไม่คิดถึงตัวท่านเองในเชิงบวกนะเรียบร้อยอย่างนี้ก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้
อืมอืม อืม อืมใช่ครับ
นะคะเอาล่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็แหมเมาส์เนาะคือเรารู้สึกอิน เผลอๆอาจจะอยากต่อสัปดาห์หน้าแต่ว่า
อืม อืม
นะคะท่านผู้ฟังก็ฟังไงก็เมาส์มาแล้วกันว่าแบบท่านมีประสบการณ์แบบนี้ไหมคือเราเชื่อว่าหลายคนอาจจะเป็นเนาะในโลกศตวรรษที่21เนี่ย นะคะ
อืมใช่ครับ
เนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะสัปดาห์นี้ที่แบบอยู่กับเราแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องอะไรนะคะ StartYup แล้วก็ยับกันขนาดไหนเดี๋ยวยังไงไปติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ทั้งน้องหมีและพี่โสพลต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ